ตัวนี้ อัตโนมือแต่ว่ามี volume เพิ่มรอบมอเตอร์ นี่มีตัวปรับรอบมอเตอร์นี่ นี่เบาเบาเบาไว้รอบมอเตอร์ช้าลง ยกแรงขึ้นเครื่องดับเอาแรงลง เซนเซอร์จะจับเครื่องทำงาน ยกขึ้นดับ เอาลงติด ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่าเข้าใจล้างตั้งเก้ากันก็เลยใช้คนแปลงกับแจ้ง แล้วก็ลดรอบมอเตอร์ให้ช้าลงเพื่อไม่ให้ตั้งไส้ตลก ใช้รอบเร็วคนนิ่ม ทั้งมาโลกเดี๋ยวผมจะเกณฑ์หลังในแป๊บเดียวเดี๋ยวมาใต้เลยไหม อย่างนั้นนี่นี่ เอาเพลงลงเครื่องจะทำงานเอาเพลงขึ้นเครื่องจะดับครับ ดูนะครับ บนล่างเสร็จแล้วเอาเพลงขึ้น เอาตั้งออก เครื่องจะดับ ใส่ตั้งไม่เอาเพลงลง เครื่องก็จะทำงานมี volume ปรับความเร็วรอบของมอเตอร์กันครับตอนนี้ผมปรับไป ประมาณนี้ครับ มันแรงไงเร็ว